กระทรวงพาณิชย์หารือกับทางสิงคโปร์นะครับลงนาม MOU ห้า ฉบับทางด้าน อีคอมเมิร์ซ ธุรกิจบริการหลักทรัพย์ และทรัพย์สินทางปัญญา รวมถึงเจรจาผลักดันการส่งออกไข่ไก่และข้าวไทยไปสิงคโปร์ให้มากขึ้นครับ คุณพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประชุมกรอบความร่วมมือเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยและสิงคโปร์ครั้งที่ เจ็ด โดยได้ผลักดันให้สิงคโปร์เร่งอนุมัติการนำเข้าสินค้าเกษตรจากไทยเพิ่มเติม โดยเฉพาะไข่ไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยอิสระ และเจรจาเพิ่มการนำเข้าข้าวนะครับ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ ข้าวขาว และข้าวเพื่อสุขภาพ ซึ่งสมาคมผู้นำเข้าข้าวของสิงคโปร์ยืนยันว่ามีความต้องการนำเข้าข้าวจากไทยเพิ่มขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังได้เชิญชวนให้สิงคโปร์ขยายการลงทุนและธุรกิจบริการในไทย ทางด้านพลังงานสะอาด อิเล็กทรอนิกส์ บริการทางการเงิน และการพัฒนาทักษะแรงงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมของไทยในการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจดิจิทัล และอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสิงคโปร์ก็ตอบรับข้อเสนอนะครับ และเตรียมจัดสิงคโปร์ Regional Business Forum ในประเทศไทย พร้อมนำคณะนักธุรกิจและนักลงทุนกว่า สามสิบ ประเทศมาเจรจาธุรกิจ ซึ่งก็จะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ในการสร้างเครือข่ายและเชื่อมโยงสู่ห่วงโซ่การผลิตของโลกนะครับ การประชุมครั้งนี้ยังมีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างภาครัฐและเอกชนของสองประเทศรวม ห้า ฉบับนะครับ ทางด้าน อีคอมเมิร์ซ การคุ้มครองผู้บริโภค สินค้าปศุสัตว์ ธุรกิจบริการหลักทรัพย์ และทรัพย์สินทางปัญญา ความร่วมมือทั้งหมดนี้จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการทูตของไทยกับสิงคโปร์ที่มีมาอย่างยาวนาน หกสิบ ปีให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับ